สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผม ได้มีโอกาสนะครับมาเล่นทาง เขตอำเภอเมืองนะครับจังหวัดหนองบัว ลำภูนะครับผม มาในถ้ำกลางบรรยากาศฝนครับพี่น้องครับดูครับตกมาตั้งแต่ เขาสวนกวางบ้านผมเลยนะครับตกตามมาเลยนะครับผม ผมนี่ไม่ใช่พ่อแรงนะครับผม <laughs> อากาศผมมานี่ก็คือฝนต้องตามมาด้วยครับ <laughs> นะครับ สุดท้ายวันนี้ก็มาถึงบ้าน ทีมงานนะครับผมมาบ้านทีมงานก็มาดู นกนะครับผมดูครับห้อย ฝนตกครับเอาออกไม่ได้เลยนะครับผม มาบ้านทีมงานนะครับ ทีมงานนี้อยู่ทางหนองบัวลำภูเอ้า
เอาครับสวัสดีครับ
ยังไงอีกเนี่ยฮะ
ลงโคกว่าครับผมลงโคกว่า
เอ้า
ลงโคกว่า
มายังไงนี่ไม่ได้รับอุตสาห์แอบมาเลยนี่
เจ้าครับ
ผมลอยมานี่แอบมาดิไม่ได้ชวนนะนี่มายังไงอีกนี่
จะไปไหนบัวบ้าแต่ไหนบัวบ้าน้ำสายฝน
ยังไงวันนี้เห็นว่ามาต่อนก
เจ้าครับ
ครับผมมากันยังไงนี่มันไหมนี่
มาครับตัวนึง
ไหนล่ะมาชมหน่อย
แต่ว่ามันงามถึงฝนไหมอาจารย์ถึงฝน
ฮะ โอ้โหครับวันนี้ผีภูเขาข้ามจังหวัดมาเลยนะครับวันนี้นั่งแมงกะไซนะครับอาจารย์ยันสวัสดีครับผมเจ้าภาพนะครับวันนี้ โอ้โหเอ้า ทำไม อาบน้ำให้นกหรือว่าไงจะแหลม
อาบน้ำมาน้ำโอ้ยผมก็เอาใจยัน ฝน
อาบทั้งคนอาบทั้งนก <laughs> โอ้ยยังดีนะครับที่มันยังมีหมาน แสดงว่าเหยียบก่อนฝน
แม่นครับแม่นครับแม่นครับถ้ามันฝนมาว่าพากะพอมีสิทธิ์สามไปแล้ว
ไม่นานใช่ไหมอาจารย์แหลม โอ้
นกเขาเลยเนี่ยเขาอาจารย์ยันคู่ใส่กันกากๆเนาะ
โอ้เข้าร่วมแล้วใช่ไหมอาจารย์
ยืนคนอยู่สิละฝนทั้งนี้มืดว่าฝนมาบาดนี้
ไหนเอามาโอ้จะดูยังไงเนาะทีนี้
มันฝนตกถือ
เห็นว่าเป็นนกคารมเหรออาจารย์แหลม
ทางอาจารย์จันทร์แหวงครับ
ฮะ
จะลงจัดจะลง
เป็นนกโซนภูพานเนาะ
ครับ
ภูพานแต่ว่าฝั่งทางจังหวัดหนองบัวฝั่งทางโนนสังนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับแม่ครับ นั่น
ออกมาทางนี้หนองบัวนี่แหละไม่ใช่โนนสังแล้วจังหวัดหนองบัวแล้วนะครับเนี่ย โอ้ เปียกมาลอกมาแลกเลยครับพี่น้องครับดูไม่ได้หรอกอย่างนี้ ครับดูลายไม่ออกเลยครับ
ได้สวย
ไล่สวยเลย
อาจารย์ยันการันตีว่าลายสวย
ของนี่แหละตัวเดียวว่านี่สามแล้วมาสามตัวที่สาม
เหรอขึ้นเร็วไหมอาจารย์
ก็ได้ไหม
ฮะ
ก็ได้
ใช้ได้อยู่ใช่ไหม ครับผม
ก็ได้มาก
อาจารย์แล้วว่าตัวไหนมาเนี่ยจับเฉลยวันนี้
เก้าครับ
จับเก้าไหน
เก้าอ่างเก้าอ่างครับ
เก้าอ่าง <laughs> เจ้าของเก่าเจ้าของเก่าปวดใจนะครับ
โอ้ มื่อนี้เพิ่นมันเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็บ่ซีเรียสมื้อนี้ นกเพิ่นนี่โอ้ยนกไปมื้อนี้
ได้ยินว่าอาจารย์ยันเอานกใหม่ไป
แม่นครับแม่น
นกใหม่เลยวันนี้ครับ
ไม่แก้กล้อง
ไม่แกะกอง
แม่นครับ โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดีนกตัวนี้
แต่ผมก็เตรียมกล่องไว้ใส่อยู่นะครับ
ลูกขา
เอาห้ามใส่หัวเด็กๆนะครับ โอ้โหหนึ่งแต้มครับวันนี้เสียงอะไรอาจารย์
เสียงกลางครับเนาะอาจารย์กลางใหญ่หมดละ
กลางหองหรือกลางนวล
กลางไม่ใหญ่หมดแล้วครับ
นวลนวลโอ้ถ้ากลางไปใหญ่ส่วนมากจะเป็นกลาง
กลางนวลหมดแล้ว
กลางนวลก็คือ โอ้กลางไปใหญ่จะเป็นเสียงนวลนวลครับพี่น้องครับส่วนใหญ่เลยส่วนมากถ้าเป็นกลางเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นกลางนวลแล้วก็กลางหองได้
แม่นครับ แม่นครับ ทำไมเหียกเลยเหียกเลยพอดีเหียกเสียง
นะครับ
เนี่ยเสียงเขาที่อาจารย์มันโน่นเลยเสียง
นกตัวไม่ใหญ่มากครับนกเนาะพอดี นะครับ
นี่แต่ที่อาจารย์แต่คนบอกเสียง
โอเคครับโอเคครับเอาหมานแล้วครับผม
ไล่
โอ้โห
ครับ ไล่สวยความมันไล่ แต่ว่ามันกันนะ มันยุ่มหยาอยู่
โอ้
เกิน
ดึงหัวหญ้าขาดหมดใช่ไหมอาจารย์ยันลุ้นใช่ไหม
แล้ว เออ
<laughs> เออไม่ธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
นะครับ อาจารย์ยันไหนที่ นกที่มาจากภูพานมันนั่นนะ ที่ว่าเจ้างิ้วหลอดนะ เอามาดูหน่อยเอามาดูหน่อยครับนี่ก็มาดูนะครับนกฝั่งนู้นแหละครับนกฝั่งบ้านผมนู่นแหละนะครับมาดูเฉยๆหรอกว่า บ่อนี้เป็นบ่อเด็ดนะครับก็เลยมาดูอีกหนึ่งตัวนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้างอาจารย์ยันตัวนี้ขันหรือยัง
ชั้นแล้วครับ
ขันแล้วนะครับถูกตัว
ครับเจ็ดตัว
นะครับเป็น2ห้อย
สองหอย
2เยอะกว่าหรือ1เยอะกว่าอาจารย์
สองไหลก็จะ
อ๋อครับ2เยอะกว่านะครับโอ้ แสดงว่าบ่อนี้นะครับผ่านเกือบทุกตัวเลยครับพี่น้องครับ ไม่ค่อยได้ทิ้งนะครับบ่อนี้นะครับ บ้านทางนู้นจะเรียกว่าพวกเราตั้งกันไว้ว่าบ่ออีปูนะครับนะ ผ่านนะครับผมก็ผ่านทุกตัวนอกจากแหลมเนาะ นะครับแล้วออกได้ออกต่ออะไรแล้วด้วย นะครับแต่ว่าวันนี้อาจารย์ยันบอกว่าถึงไม่ได้นกวันนี้ก็คือสุดยอด
ครับ
ได้ฮะ
พี่ผู้จูฟังรอดแต่ว่า <laughs> ขี่คุย เดี๋ยวมันฟังอยู่โอ้ยเดี๋ยวดี
ครับ
เดือ
เป็นนกที่ต่อได้กับมือเป็นนกภูเก้า
ครับ ครับ
เอามาดูตัวหน่อยเอาไปซ่อนไว้ไหน นะครับเอาขอชมหน่อยขอชมหน่อยครับครับครับ ครับก็มาดูตัวนี้ใช่ยันวันนี้ที่ออกวันนี้สดๆเลย
มาขนาดก็ ครับ
ครับอาจารย์แหลมการันตีนะครับส่งซิกภายในแล้วนะครับว่าโอ้โหเล่นดีมากๆขยันใช่ไหมอาจารย์
ประหยัด
อาจารย์แหลมบอกว่านกตัวนี้ขยันมากๆนะครับพี่น้องครับ
ครับผมว่าพากับห้วยมันก็ดี นี่
เป็นนกกี่กุกอาจารย์
สองกุ๊กหอยครับ
สองกุกห้อยนะครับดูปากนกนะครับพอดี มันอาจจะมืดนะครับพี่น้องครับมาค่ำแล้ว โอ้โหนิ่งนะนี่ ครับเป็นนกภูเก้านะครับพี่น้องครับ ผมพยายามจำลายนกภูเก้าตัวนี้นะครับหลังจากที่ถ่ายคนนี่มันจะคล้ายๆกันมากเลยครับ อายุเท่าไหร่แล้วอาจารย์
ปีประมาณ
ยุกลง
4 เดือน 5 เดือนครับปี4 เดือน 5 เดือนครับตัวนี้
ปี 4-5 เดือนนะครับพอดีเลย
ครับ
นะครับงัดออกวันนี้เลยใช่ไหมนี่
เอา กะฝึกอยู่บ้านเนี่ยนะครับฝึกเอาออกเรียนอยู่บ้านเลยเอาขึ้นภูเลยครับขึ้นภูเลยมื้อนี้
โอ
คือเอาสนามจริงมือนี้เลย
ครับ สนามจริงวันนี้
ครับ
ครับก็คือปล่อยเลยวันนี้ก็คือจัดก็จัดวันนี้
ครับ
ครับไม่มีการไล่ออก
ครับ
เอาเต็มที่ไปเลย นะครับนี่นะครับตัวนี้
เอาไปเสียกผู้เลยคือเรียนผู้กับเรียนหน้าบ่เรียนผู้ก็คือบ่ผ่าน
ครับ ครับ นี่แหละก็คืออีกหนึ่งตัวเป็นนกเสียง
กลางครับกลาง
กลางหองกลางนวลกลางลงมาหรือกลางขึ้น
กลางห้อง กลางห้องนะครับก
ของคนละขันดู
ลางห้อง
เอา
ขันดูผมแม่ตัวมันแปะตีผู้ผมแม่
ครับครับ
คนนั้นคือเสียงหน้าเสียงของ
ห้องครับตัวนี้ห้องกลางห้องเลยล่ะ
ครับผม
บนนวลบ่ยังกวางห้องห้องเลย
หองเสียงส่งเลยเนาะ
เสียงทรงเลยตัวนี้
ครับผมครับผม นะครับอันนี้อีกหนึ่งตัว นะครับที่อาจารย์ยันได้คัดไว้นะครับ
นี่
นกมันอยู่แล้วเนาะอาจารย์ยันเนาะจริงๆแล้วนกที่เข้าพะเนียดนี่ต้องมีแตกนะครับนี่
ครับ ครับแมนตัวนิ่งตัวนี้นิ่ง
ต้องมีแตกมีอะไรนี่นิ่งตัวนี้นิ่งมาก
ไม่อีกตัวนึงก็นิ่งคือกันอาจารย์ อีกตัวได้ตัวได้สองตัวนี่ก็นิ่งคือกัน
เล่น นี่แหละผมจะดูตัวต่อไปอีกเอามาเลยครับของอาจารย์ยันตัวนี้รู้สึกว่า
เดี๋ยวเอาไม่เบิ้ง นี่ได้
โอ้เบิ่งเนี้ยตัวนั้น
ไม่ได้ดอกไม่ได้ดอก
หวงมากนะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับที่ท่านได้เฉลยไป2แต้มแล้วนะครับ เป็นไงอาจารย์
ตัวนี้ละตัวเขาได้เดียวไป
นะ เป็นไงอาจารย์แหลมเรา
ผ่านบอกเลยผ่าน
ผ่านนะครับตัวนี้นะครับ
ที่เราแก้เขาตัวนี้
เอาอาจารย์แหลมปิดให้ผมหน่อยผมมือเดียวปิดยากเหลือเกิน ครับ
เพราะว่าแก อาจารย์เรายันว่าเสียวตัวนี้แหละเรียนตามไปเที่ยวไปหาเขา
ตัวไหนตัวนี้
เนี่ยครับ
โอ
เราก็ว่าเสียวตัวนี้แหละเพราะมันเป็นลูกปากไฟ
้ ตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวที่หวง
ครับ
เพราะว่าได้เฉลยไปแล้ว
สองครับ
2แต้มแล้วนะครับผม
ภูเขาสายภูเขาเลยมันเจ็บ
อันนี้เป็นนกบ่อ
ภูเขา
ภูเก้าอีกเหมือนเดิมครับพี่น้องครับนะ โอ้โห แต่ว่าอาจารย์ยันบอกว่าตัวนี้มันจะดิ้นใช่ไหมอาจารย์
ครับ
มันจะมีดิ้น
จะ นี่แน่หน่อยแล้วก็นิ่งดี
หน่อย ไม่กล้าเอาออกว่าอย่างนั้นอาจารย์ยันบอกว่าให้มัน เก๋าเกมก่อนนะครับให้มันเก๋าเกมก่อนคือนกใหม่มันก็อย่างนี้นะครับมันมีตัวที่ตัวแบบว่านิ่งๆนี่หายากมาก นะครับตัวที่จะนิ่งโอ้ สีมัน นกระดับหนึ่งแล้วล่ะนกอายุนี่ไม่คืออายุดีแล้วครับนก ตัวนี้นะครับ ดูจากรูปร่างรูปทรงดูจากแข้ง
เสีย
นะ ดูครับ นี่ตัวนี้ แล้วมันเป็นนก ทรงเป็ดด้วยอาจารย์มันเลยเปรียวครับนกทรงเป็ดหน้าแหลมไม่ต้องห่วงครับนก เปรียวแน่นอนนะครับดู นี่ แต่ว่าพวกนี้เล่นนี่สุดๆใช่ไหมอาจารย์
ครับ
เล่นแน่ไม่กล้าพูดเยอะนะครับไม่กล้าพูดเยอะครับผม เดี๋ยวมันปิว <laughs> มันมีแมวมองอยู่นะครับแมวมองเราเสื้อดำๆอยู่ข้างๆนี่แหละครับอันตรายมาก
เผื่อว่าได้แล้ว แมวมองเผื่อว่าได้
เนาะเผลอไม่ได้นะครับแต่คุบไปทั้งนกก็ไม่ว่าครับเอากรงไปด้วยครับแมวตัวนี้ยกไปทั้งกรงเลย นะครับผมแต่อย่าลืมว่าแมวตัวใหญ่กำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ <laughs> อ้าวโอ้ นะครับนี่แหละไม่เป็นไรครับ ก็ อาจารย์ยันตัวไหนทีนี้ ข้ามไปฝั่งนู้น จะเอาตัวไหนเห็นอาจารย์แล้วว่าจะเอาตัววันนี้เหรอไปเล่น
ครับอยู่ตัวนั้นเราไปผมฝากผู้เมื่อห้น้าควรจะไปฝากผู้อยู่ตน
โอ แล้วเจ้าเหงียงเป็นยังไงบ้าง
ยัง
ถ่ายขนเลยอาจารย์
โอ้ขึ้นแล้วครับ
ฮะ
สมบูรณ์แล้ว
โอ้ครับเป็นไงคือยังนก
คึกแล้วครับ
ครับช่วงอยู่กับผมช่วงนั้นมันเริ่มถอยๆลงอยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า
เริ่ม กำลังเต็ม
มันจะถ่ายขนครับพอย้ายมาที่อาจารย์ยันปุ๊บถ่ายขนทันทีเลย
กำลัง ไทยคน
คือนกนี่คือ มันอยู่ที่เดิมนี่มันอาจจะถ่ายเบาๆนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยพอเปลี่ยนที่เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรนกมันก็ ขนเต็มที่เลยครับทีนี้ร่วงเต็มที่เลยได้โอกาสพอดีเลย
ครับหลวงโอ้เต็มหลายเลยไทย
นะครับก็คือจบเลยแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่านกจะถ่ายบ่อยเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ไทยโดนแล้วก็ไทยนั่นนั่นครับอาจารย์นั่นเต็ม
ครับ
เซ็ตตะวันปากแล้ว
ต้นเท่ากันนี่
มาเกาล่องแบบมีสิทธิ์อยู่
<laughs>
เอาเพิ่นได้ลอตเตอรี่ไปเพิ่น บ่ล่องแล้ว
อ๋อแสดงว่านิสิตอาจจะได้เจ้าเก้ารอง
แมนเพราะ
ของอาจารย์แหลม1 แต้มแล้วนะ
แมน
ได้นกเด็กวันนั้น
แมนเพิ่นว่าพอเพิ่นอาจารย์ยันมา
ครับ
จะแบ่งให้ไปเรียนอยู่ แต่ว่าให้ต้องไปจีบเอาบัดนี้ เดี๋ยวอาจารย์ลงคลิปก็จะได้กินเองดอก
ครับผมเป็นไงเหยี่ยวดำนะนี่ตัวนี้อันตรายครับเหยี่ยวดำนี่
แต่ไล่
พอเอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
รู้ครับดิ นั่นแหละเหยี่ยวดำนะครับเดี๋ยวจ้องนะ
จ้องตัวพี่มันจ้องตัวพี่
เด้เอาอย่าไปดูเขานานดิเดี๋ยวมันหาย ฮะ ไปก่อน
อยู่เฮียนก็มี
ครับผมครับผม
หลายแล้วหลายแล้ว
เอาละพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับ
มันก็ปักเหรียญลงไปเลย เขาก็ปัก
มันทรมานนะครับคนหนึ่งต่อนกคนหนึ่งทำงานอยู่มันทรมานนะครับ <laughs> มันทรมานบาดใจเหลือเกินอาจารย์แล้วก็ส่งไปยั่วยวนอยู่เรื่อยนะครับผมแล้วก็ได้เฉลยแล้วก็ส่งคลิปไปหาผมอีกว่าได้แล้วโอ้ยนะครับปวดหัวเลยนะครับผม
แต่ว่าถ้ามันเอานกไม้ไปหัดแอบไปฝึกเรียนก็จะเอาไปเรียน นกเขาไว้มองเข้าไปก็อาจารย์ยันมันนี่เขาไว้อยู่ผมบอกไว้เขาไว้
อ๋อนกเข้าร่วมเร็ววันนี้
แม่นก็จะเอานกไว้ไปเรียนเป็นรุ่นอยู่
ครับ
ห่วย
น่าจะเอานกฝึกไป
ท่านข้อนแรงกันขันขึ้นมาโดนคู่กากาก
ครับ ครับถ้า
คู่กลางแม่ผมมานั่งแขนเปียเพราะถ้าเข้าเสียงนกอาจารย์ยันคู่กากลางเนาะ
ทำฝนบ่มาพาที่ตายแล้ว ผมมาก่อนผมเลยไล่ออก
บ้านนี้
เพียงแต่ว่าฝนมาก่อนใช่ไหมอาจารย์ยันถ้าฝน
แม่นครับแม่น
คนไร
ไม่มานี่ผมว่า
ปล่อยเลย
มีเสีย
อาจจะมีสิทธิ์เลยเพราะว่านกมันเข้าร่วมไม่ยังอาจารย์
เข้าแล้วครับ
โอ
โอ้ย
อาจารย์คู่กากากแล้ว
้ ยนะครับ นี่แหละนี่แหละ
คนดิน
ฮะ ฮะ
นี่สินะทั้งฝนทั้ง เอาสุดท้ายมาเลยนกออก เพราะว่าแกต้องสับเปียก
อันนี้ไม่ได้ดึงหญ้าขาดเนาะนี่เนาะอันนี้แบบพังคันไอพังคันแทนาเลยนะครับผมพังคันนาเลยครับ
บอครับ
ย่านยาแล้วย่านยาโอ้ย่านเลย
เอาละครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกเคยสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับผมกดติดตามน่าจะแหลมใช่ไหม <laughs> อีวูนะครับจ้องตลอดเลยนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับจานยันไปก่อนครับจานยันครับจานแหลมผมสวัสดีครับสวัสดีครับ